ดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม 2567 นะครับ 15:09 น.ครับ เปิดเผยรายชื่อ 40 สว ที่ร้องศาลรัฐธรรมนูญสอย เศรษฐานายกเศรษฐากับพิชิตแล้วนะครับมาพร้อมกันหลายๆสำนักข่าวเลยนะครับไทยโพสต์ กรุงเทพธุรกิจครับ ผู้จัดการนะครับผู้จัดการเปิดรายชื่อ 40 สว นะครับ ก็ดูจากกรุงเทพธุรกิจแล้วกันนะครับ เปิดชื่อครบเช็คเลย 40 สวชงศาลรัฐธรรมนูญสอยเศรษฐา สวสายทหารมาด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก็ มามีใครบ้างนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าคำร้องดังกล่าว มีนายสมชาย แสวงการนี่ ขาประจำเป็นผู้ยื่นคำร้องพร้อม 40 สว ประกอบด้วย 1 นายขวัญชาตินะครับขวัญชาติวงศ์ สุภารนันท์นะ 2 นายจเด็ดอินสว่างนะครับ 3 นายจิรชัย มูลทองโรย 4 นางชวีรัตน์เกษตรสุนทร 5 นายเพิ่มพงษ์ชวลิต 6 นายจตุรงค์เสริมสุข 7 นะครับ 7 พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต 8 พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณ 9 ว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ 10 นายเชิดศักดิ์สันติวรวุฒินะครับ 11 ดิเรกเจนครองธรรม 12 พลตำรวจโท ตรีทศ รณฤทธิวิชัย 13 นายถนัดมานพันธ์นิยมนะครับ 14 ถวิล เปลี่ยนศรีนี่ขาประจำเหมือนกันนะขาประจำที่ ไปยื่นร้องศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ ทำให้นายกยิ่งลักษณ์หลุดจากตำแหน่งนะครับ 15 นายทวีวงศ์จุลกะมนตรี 16 พลเอก เทพพงศ์ทิพยจันทร์ 17 พลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร 18 นายธานี อ่อนละเอียด 19 พลเอกนิวัฒน์มีนะโยธิน 20 พลเอก บุญสร้างเนียมประดิษฐ์ 21 นางประยูรเหล่าสายเชื้อ 22 นามปิยฉัตร วันเฉลิม 23 นายพลเดชปิ่นประทีป 24 นี่ผู้ใกล้ชิดป๋าเปรมเลย พลเรือเอกพระจุลตามประทีป 25 นายพิทักษ์ชัยเจริญ 26 นายมหันนพเดชพิทักษ์ 27 พลเอก สุนทรขำสกุล 28 พลเอก เลิศฤทธิ์เวชสวรรค์ 29 ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพาน นิจภักดี 30 นางวรารัตน์อติแพทย์ 31 นายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตร 32 นายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคล 33 พลตำรวจโทสานิตมหถาวร 34 หม่อมหลวงสกุลมาลากุล 35 นายสมชายแสวงการขาประจำครับ 36 พลตำรวจโทสมบัติมิลินทจินดา 37 นายสวัสดิ์สมัครพงศ์ 38 นายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ 39 นายประพันธ์คูณมี 40 พลเอกอากนิตหมื่นสวัสดิ์แต่ที่น่าแปลกใจนะ ว่าทำไมไม่มีชื่อ <coughs> ของ นายพรเพชรวิชิตชลชัยเพราะจริงๆใน คำฟ้องเนี่ยเป็นชื่อผู้ร้องเลยครับ ผู้ร้องประธานวุฒิสภา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เพราะเป็นเปิดประเด็นด้วยตัวเขาอะนะครับ ประธานวุฒิสภาผู้ร้องอย่างเงี้ยนะครับ เอาละก็ได้รู้ชื่อ 40 สวละ นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป เดี๋ยวเย็นๆนะครับเดี๋ยวเย็นๆผมตั้งใจจะทำ คลิปให้กับแฟนรายการแบบเข้มข้นเลย นะครับว่าด้วยเรื่อง ถอดรหัส นายกทักษิณนะครับ ท่านบอกท่านรู้หมดแล้วว่าใครเป็นใครอยู่เบื้องหลัง ก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดมาตั้งแต่นู่นแหละครับ19 กันยา 2549 เป็นเครือข่ายใหญ่เลยครับ ต้องเปิด ดูจากประวัติศาสตร์นิดนึงเราจะเห็นเครือข่าย ที่ซ่อนอยู่ใน40 คนนี้แหละ จริงๆอาจจะไม่ได้ลงชื่อมาด้วยนะครับแต่ก็ ให้ท้ายอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณ กรุงเทพธุรกิจนะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ